ชน
เอา
ก็ถ้าถ้า
หมด สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube นะครับ เดี๋ยวมาดูรถลาก รถเกี่ยวหน่อยนะครับ เป็นรถเกี่ยวคูโบต้าของพี่เล็กนะครับ จะมาใส่ แกทำเป็นหกล้อนะครับ ยาว พี่เล็กมันยาวเท่าไหร่เนี่ย พี่เล็ก
ครับผม
มันยาวเท่าไหร่เนี่ยคันนี้ มันทำไมมันยาวกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาล่ะ
มันกับมันเป็นกระบะที่ยาวที่สุดในโลกครับ
เป็นกระบะที่ใหญ่ที่สุดในโลก ประมาณอุ้ยหกเมตรอ่ะจากพื้นพื้นกระบะนะครับได้ประมาณหกเมตร หัวด้วยประมาณแปดเมตร เข้าโค้งทีต้องกะประมาณเผื่อสามวานะครับ เดี๋ยวมันท้ายมันร่วง <laughs> หูยาวจริงนะ เขาไว้ลากรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวคูโบต้า อันนี้แกกำลังปลุกเสกอยู่
เดี๋ยวขับไปบ่มีเบรกลงตานี่เอ้ย
<laughs> เดี๋ยวดูนะแก ปลุกเสกอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าแกทำอะไรอยู่
บอกว่า เดี๋ยวเฮ็ดเป็นตัว
พี่
สวัสดีนะครับผม
เหมือน
โอ้โห
เด็กน้ำมันขึ้นแล้ว
รถสมบัติพ่อตาใช่ไหมเนี่ย
ครับสมบัติพ่อตา
แล้วทิ้งเลย
พอพ่อตาเอามาถอดกระบะเก่าทิ้ง
โอ้โห
หลบไกลๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวดี
สามชานะ
เออ เดี๋ยว
อ้าวมีแสงแต่
เดี๋ยวแบตสิหมดก่อน
โอ้บีบบ่เป็นว่ะ
แบตหมดก่อน
เฮ้ยเพื่อนนายขับรถอะไรอ่ะ
รถเราเหรอ
<laughs> ไม่เหมือนใครอยู่แล้ว <laughs> เครื่องอะไรอ่ะ ซี เจ โบ
เผาหัวเผาหัว
ผมพังหัวก่อนบ่
เอาอย่างไรวะ
อ๋อ
จำบ่ได้
จำไม่ได้ จัดนานจัดนะครับทุกคน
ผมไปตั้งสามรอบก่อน เฮ้ย
มันเป็นนิสสันนะทุกคน
จอดไว้กี่ปีนะพี่เล็ก
เจอของหนูแล้วบอก
จะไปลากรถเกี่ยวครับ
ไม่ถึงเออจอดประมาณปีหนึ่งนี่แหละ
ไม่น่าจะไปได้หรอกผมว่านะ
อ๋อ
แต่ว่า
ก็มัน
แต่พูดถึงถ้ารถมันจอดนานมัน
ต้อง
มันไม่มีอะไรกวนก็ไม่น่าเป็นไรนะ
เอาพี่
เสก
ตาดูดิ
ไฟไม่มีหรือเปล่าวะ
ไม่มีเพาอ้าว
เออ มันแป๊ะๆอะ
มีแค่เพาหน้าเพานี้นะ
ไฟแบตไม่มี
เกี่ยวติดเลยอ่ะ
ไอ้ยาพันเครื่อง
โอ้จอดไว้ปีหนึ่งติดนะครับทุกคน เมื่อกี้แบตมันมีปัญหา
ให้ดับด้วย
บอกแล้วใช้ เอฟ บี
อันนี้เป็นรถกระบะ ช่วงยาวนะ
ล้อหลังนี่เขา
ล้อประกอบ
โอ้ไม่ไม่ไม่ใช่เพาอันนั้นนะ ไม่ใช่เพาโบกี้
นั่นคือล้อประกอบ
อ้าวทำไมใส่เกียร์ไม่ได้ล่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ไอ้พี่เล็กบอกว่าเป็นกระบะที่ยาวที่สุดในโลก
แม่ครับเกียร์
เออ
ยางขาดอ่ะ
คาดมันติดหรือเปล่า โอ้ เฮ้ย โอ้
ไม่มีใครทำแบบนี้หรอกเนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้โห
ชน
เอา
ก็ถ้าถ้าเอารถเกรดมันจะดันไม่ได้
หมด
อ๋อ
มันจะแทงรถไง
อ๋อ
ทีนี้กระบะเรามัน
โอ้โหแกนี่ไม่ได้ใจว่ะพี่เล็ก้
โอ
ตรงอย่างเดียวเลยอ่ะเอารถคันนี้มาดัก
เฮ้ย
เอาเอา
เอาตัวนี้มันไม่มีเสียหายเลย
พี่เล็ก พี่เล็ก
ครับ
เอารถไถขึ้นนี้ได้ไหม
ได้ ตอนแรกว่าจะพาวขึ้นนั่นแหละ
เออเอาขึ้นเอารถไถขึ้นอีกแล้ว มันจะเอาขึ้นได้ยังไงอ่ะ
ถอยถอยขึ้นนี้เลยไม่ต้องใช้บันได
มันจะขึ้นได้เหรอพี่มันไม่มีกระไดอ่ะ
ความคิดดีจังเลยวะ
เฮ้
โอ้ยเขาจะดาว
โอ้
น่ะดูดิมันไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
เอาตอนนี้ไม่มีแล้ว
มันทำมานี้เนี่ย
มันค้ำล้อหลังนะครับทุกคน
เออมันทำล้อหลังอ่ะ
แต่ว่า แต่ถ้าเราขับ ถ้าเราขับได้ถ้าเรารู้จังหวะก็จะได้
เฮ้ยมีรู้จังหวะด้วยอ่ะ
โอ้
เออเฮ้ย
แบบร้านไหนมันเนี่ย
โอ้
สับระเบิดแบบโหดมากเลย
เอา นี่ผ่านนี่ โอ้
ไม่พัง ไม่พังไม่ใช่พี่เล็กสายดันนะ
หมด หมดกันเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บัตรนี้ทางเตรียมโตดึงแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ จะโหดไปนะ
โอ้
มันก็ไปโหดโอ้ยแน่นอนเนี่ย
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเบิร์นตัด
เฮ้ยเสียงยังวะ
ฮะเสียงวาวระเบิด
อ้าว พัง
เฮ้ยเฮ้ยสายพานสายพาน
ฮะ
สายพานสายพาน
เหรอ
มีขวดยุ่ยๆอยู่มาแล้ว
เหรอ
เฮ้ยพังเลยมั้ง
อู้เสียงมันตุ๊บเลย
จอดไว้นานจัด
เฮ้ย
สายพาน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 
อุ้ยน็อตหลุดแล้วพี่ มันจะน็อตหลุดเลยอ่ะโอ้โห
โอ้ยน็อตล้อก็หลุด
โอ้ย มันไม่ได้แสงแต่ปีที่แล้ว
เฮ้ยมันอะไรอ่ะ
สายพาน
ในสายพาน
สายพานสายพาน
สายพานแอร์บ่
สายพานแอร์
อ๋อ
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พี่สายพานยังวะ
สายพานแอร์เลยนะ
สายพานอะไร
ดูดูดู คุยอะไรพี่เอก
น่ะมันกระเด็นออกมานะที่เอ็กอะ
สายพาน
สายพาน
เหรอ
พังเลยอ่ะ
โอ้
โดนแน่
โดนแน่
ตามเลย อะไรแม่ยายบอกว่าอะไรนะ
ฮะ พ่อตามาเอากลับบ้านวันนี้แหละ
อืม
อ๋อ แต่แต่เห็นคลิปเขาก็ไม่ให้อีกเลย
รู้จักดูแลรักษารถหน่อยไม่ใช่คันละบาทสองบาท
ตั้งแต่ ตั้งแต่พ่อตามาเห็นคลิปนี้เขาก็ไม่ให้อะไรอีกเลยนะ
ราคาบาทสองบาทนะ
เฮ้ย
มันไปได้นะทุก
สะพานเนี้ย
แค่สายพานรอบนึง
คน
โอ้โห
โอ้มันแรงเลยว่ะเฮ้ย ธรรมดารอมันน่าจะค้ำกันนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยสาสาเอ้ยสา
เดี๋ยวหลบก่อนเดี๋ยวตาย ไงตอนนี้เอาพี่ใส่เกียร์ไปดิ
อ๋อก็ใส่เกียร์ให้หมุนล้อโชว์
ว่าไหม
อ๋อ <laughs> รอแขวนเลยทีนี้ จะได้เข็นนะครับ
เรียบร้อยทีนี้เข็นมาก จะไปแล้วจะไปแล้ว
จะไปแล้วจะไปแล้วเขาบอกจะไปแล้วพี่เล็กบอกจะไปแล้ว
แต่ล้อไม่หมุนนะ ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว โอ้หวาเปิดแล้วหวาเปิดแล้ว เฮ้ย โอ้
โอ้เดี๋ยวได้เลย
เอา เอา เฮ้ย
เฮ้ยรถหกล้อหกล้อ
หกล้อ โอ้ยโหดเกิน
คนแบบนี้หายากครับไม่เกี่ยวยังอาย
โอ้โห ปกติช่วงยาวแบบนี้มันจะ อ่าล้อมันจะคานกันนะครับ โอ้ โอ้ โอ้โห
บอกไปเลย การรีบไปเรา
เอา
ไปห้องน้ำ
เฮ้ยห้องน้ำ
ตาย
โอ้คนขับไม่เป็นติดนะนี่ช่วงยาวเนี่ย
ได้ยังไงเนี่ย
เออ
ตอนแรกนึกว่าจะได้เข็นตรงนั้นแล้ว
เออไม่เข็นอ่ะไปได้เฉย
เอ๊ะ
เนี่ย
ยอด
ผมบอกเลยพี่เล็ก ถ้าพ่อตาเห็นคลิปนี้เขาจะไม่ให้อะไรพี่อีกเลย <laughs> เอาลูกสาวก็ขึ้นมาเลยกูไม่ให้แล้วโอ้โห
ถ้ามันขับรถขนาดนี้แล้วมันจะขับลูกสาวกูขนาดไหน
ทำยังไงเล่าลูกสาว
ใช้ลูกสาวกูโหดที่กว่านี้อีก โอ้ยโหดอะ เออ โอเคครับเดี๋ยวฝากอ่ากด ติดตามให้พี่เล็กด้วยนะครับช่องช่องอะไรนะพี่เล็กเอาใหม่เดี๋ยว
พี่เล็กสายดันครับ
YouTube
YouTube พี่เล็กสายดัน
อ่าแล้ว
กับอีกช่องหนึ่งพี่เล็กสายดัน Channel
มีสองช่องเหรอ
มันไม่ผ่านก็เลยมันผิดกฎก็เลยเปิดอีกช่องหนึ่งมาเป็น
อ๋อ
Channel ครับ
อ่า
แล้วแล้วเฟซบุ๊กมีปะ
แต่
Facebook
Facebook ก็พี่เล็กสายดัน
เหมือนกันเลย
พี่เล็กสายดัน
อ๋อครับผม
ก็เข้าไปฝากกดติดตามทั้งสองสองอย่างเลยนะครับเจอไหนกดอันนั้นเลย
เจอไหนกดอันนั้นใช่ไหม
เออ
เจอความบรรลัย
เอ้าคนโคกอ่ะไม่กดบ้างอ่ะ
คนโคกกดเยอะแล้ว
เอา
ก็ถ้าใครอ่าอยากให้พี่เล็กทำอะไร อ่าติดต่อไปแล้วก็คอมเมนต์บอก
ติดต่อเข้ามาเลยครับเดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวพี่เล็กจะให้
แต่แต่ว่านี่สงสัยพ่อตาจะมาเอารถแล้วแหละ
เออ แต่เขาคงไม่ให้ขับแล้วแหละ นี่นะครับก็ฝากติดตามให้พี่เล็กด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับผม
เพราะว่าอยากดูอะไรแปลกๆก็ติดต่อพี่เล็กมาเดี๋ยวพี่เล็กก็จัดให้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเป็นเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมทุกท่านทั้งกำลังใจนะครับไหนก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ